สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะนั่นแหละครับ ดูหัวใจกับหลอดอาหารสิครับยังไม่ได้เล่นต่อนะฮะ ซึ่งก็นั่นแหละครับมาอัดคลิปต่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเอาชีวิตไม่รอดครับ และไม่รู้ว่าหนทางความเจริญจนกระทั่งมาพบหมู่บ้านนี้นะครับ บอกเลยว่าเจริญแล้วครับเจอหมู่บ้านเท่ากับเจริญไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอเค ตอนนี้ผมก็พยายามหาที่สร้างบ้านนะผมคิดว่า ตรงนี้น่าจะสร้างบ้านดีนะ อยู่แถวแถว ริมทะเลด้วยนะนี่ตัดไม้ เอา ยังไงแล้วก็เรียก <coughs> เอาพื้นที่ออก ขยายพื้นที่นั่นเอง ทำให้พื้นที่โล่งๆสร้างบ้านได้ นี่ครับ สร้างบ้านสร้างบ้านแถวๆนี้แล้วกันครับใช้ไม้ที่ตัดตรงนี้นะครับ โอเคครับผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับผม โอเคตอนอื่นเก็บไอ้พวกเศษพวกนี้ก่อน เศษพวกนี้ เก็บนะครับบ้านของผม โอเคเก็บเศษไม้พวกนี้ไปปลูก โอเคครับตกแต่งบ้านหนึ่งแล้วกัน แต่จริงๆก็ไม่เสร็จสมบูรณ์ครับแต่ตอนนี้ก็เนี่ยเสร็จสมบูรณ์ละ ประมาณนี้แล้วกันอันตรงนี้ก็ไว้แบบนี้โอเค ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ปล่องไฟตกแต่งบ้านนี่โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้ออก ประมาณนี้ นี่ครับ โอเค ใช้ได้ นี่แหละบ้านผม ซอมบี้ตีผมได้ไงเนี่ยแล้วเสียงอะไรดัง เมื่อกี้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ สวยงาม โอ้ เหมือนว่า เราจะเจอ เหมืองไมชาร์ปนะเนี่ยถือว่ามีทรัพยากรเยอะนะโอ้โชคดีมากเลยครับผม ต้องกันไว้ก่อนเผื่อมีตัวอะไรตามขึ้นมา โอเครู้สึกว่าเราจะ ขุดมาอีกนิดนึงแล้วจะเจอถ้ำด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก <coughs> โอเค เจอซอมบี้วิลเลจเจอร์ด้วยแต่แกไม่มีประโยชน์ โอ้ว้าว โอ้ ได้ โอ้โหได้สมุด enchant ด้วยถือว่าดีนะโชคค่อนข้างดีแต่ผมอ่านไม่ออกว่าได้อะไรเอาล่ะได้เวลาทำฟาร์มแล้ว <coughs> ได้เวลาทำฟาร์มเคลียร์พื้นที่ โอเค โอ้ รู้สึกว่า พ่อค้าเร่ร่อนจะขายของดีขึ้นนะเนี่ย ว้าว ผมจำได้กล่องนี้มีเพชร นี่ไง ผมสำรวจมาก่อนนะ ผมสำรวจมาแล้ว แถวนี้มีเพชรอีกก้อนหนึ่ง แต่ได้ pumpkin seed มาด้วย แต่ว่าดีนะฮะ นี่ครับเพชรอีกก้อน โอเค ต้องระวังหน่อยนะฮะ ตรงนี้เป็นค่อนข้างสูง ต้องกันเพชรไว้ดีๆนะฮะ ครับผมมาหาปลานะครับขี้เกียจตกปลาครับปลาการตกปลาค่อนข้างช้านะเราใช้วิธีนี้ก็ได้ครับถ้าแม่น้ำเราเป็นแม่น้ำใหญ่มีปลาสปอนเรื่อยๆเนี่ย จะหนีไปไหน โอเคเพราะว่าผมน่าจะทำฟาร์ม pumpkin ไว้แต่ตรงนั้นแล้วกันส่วนก็ นี่เองกวนใช่ไหม นี่เองกวนใช่ไหมฮะ โอ้โหแบบนี้ผมรับไม่ได้แกบังอาจทำแบบนี้แกต้องตาย นี่ไง บังอาจทำฟาร์มข้าระเบิดโอเคฟาร์ม pumpkin นะฮะ ได้มาแล้ว โอ้ โอ้นี่มาโอ้มีเพชรในนี้ด้วยถ้าผมไม่ขุดเนี่ยไม่เจอนะครับเนี่ย นี่มัน ผ้าทองห่อเพชร แล้วคือเยอะใช้ได้เลยนะฮะโอ้เยอะมาก โอ้โชคดีนะที่ผมขุดทองตรงนี้ ค่อนข้างอันตรายนะฮะมี creeper มี skeleton อยู่ข้างล่าง อันตรายนะผมโอ้ ใครทีผมลงมาเนี่ยซอมบี้ โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วเพชรผมหายไปเลยไม่เชิงหายมันตก โอเคครับผมได้ของคืนมาแล้ว ตอนนี้ผมแค่อยากจะหาลาวาแล้วก็ไป Nether นะฮะ ไม่ใช่อะไร โอเคนะฮะ ผมแค่อยากจะหาลาวา นั่นไหมฮะนั่นลาวาตรงนั้น โอเคเจอแล้ว โอเค ขุดเลย เป็ดเราได้มาเยอะเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคเราเอาที่นี่ไปจุดนะฮะโอ้ ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god เผาบ้านตัวเองซะแล้ว โอ้มีเพชรด้วยนะฮะ โอเคผมจะไม่ขุดแล้วกันครับผมจะรอ fortune ทีเดียวเลยบอกเลยว่า ผมจะไม่ขุดนะผมจะรอ fortune นะบอกเลยว่ารวยแน่นอน เหมือนว่าใน Nether เราจะมาเกิดใน biome วิปริตนะ ที่ฟาร์ม Enderman อย่างดีปัญหาคือ Nether Fortress ผมอยู่ไหน ไม่เป็นไรครับ Nether Fortress คงไม่เกิดข้างๆหรือข้างหน้าเราง่ายๆหรอกมั้งครับ แต่ว่าที่ฟาร์ม Enderman อย่างดีเลยนะเนี่ยถือว่าดีถือว่าดี โอเคตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำที่ไหนสักที่หนึ่งครับผมจะหาเหล็กไปทำชุดซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วถ้าขุดล็อตนี้ไปก็น่าจะครบแล้วนะฮะ แต่ผมก็จะใกล้ตายแล้วเหมือนกันเนี่ย และในตอนนี้ผมก็ได้ชุดเกราะเหล็กเต็มชุดสักทีนะฮะ โอ้ยผมหาเพชรเป็นว่าเล่นครับแต่หาเหล็กไม่เจอเหลือจะเชื่อจริงๆกว่าจะหาเจอก็โอ้โหก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมบอกเลยว่าเจริญกว่าEP ที่แล้วมาก EP ที่แล้วนี่ตายเป็นว่าเล่นเลยครับผม ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ